ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
สวัสดีครับ โอ้โห แสงแดดกระทบหน้า ทำให้ตัวเองหล่อขึ้นอีกประมาณร้อยเท่านะฮะ ก็สวัสดีครับลูกเพจครับ นะฮะเราพาน้องนกแล้วก็ครอบครัวนะฮะเดินทางมาถึงที่ บ้านของแร่ ตำบล หนองพระอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตลอดทางมาจากกรุงเทพนะฮะมุ่งหน้าพิษณุโลกโอ้โหฝนตกหนักมากเลย นะฮะที่ นครสวรรค์นะฮะฝนตกหนักมืดฟ้ามัวดินนะฮะก็เลยแบบว่าทำให้ ถึงที่นี่ช้าไปกว่ากำหนดนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราเดินทาง มา ที่นี่อย่างปลอดภัยนะครับ ก็กำลังจะเลี้ยวเข้า บ้านของน้องนะฮะหลายคนที่เคยเห็นก็เดี๋ยว บ้านของน้องนกนี่บรรยากาศสุดยอดตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะเดี๋ยวไปดูบ้านกลางทุ่งนากันนะครับภารกิจนี้สำเร็จได้นะครับต้องขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ All New Suzuki ERTIGA คันนี้แหละครับที่ ทำให้ ฝันของน้องนกเนี่ยเป็นจริงที่จะเจอหน้าแม่ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีที่ ไม่เคยเจอหน้าแม่เลยนะครับก็ได้ดูไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ คุยกับพี่ฟางหน่อยพี่ฟางเป็นไงบ้าง
สบายดี
สบาย ช่วยหน่อย
นี่มาคุยกับเน็ตไอดอลดีกว่านี่นักร้องนักร้อง
ฮะ
นักร้องตามไง
อ๋อ
เป็นไงน้องนกจะถึงแล้ว
ก็
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ ดีใจมากเลย
นี่ลูกเพจเขาบอกเดินทางปลอดภัย
ถึงแล้วปลอดภัยแล้ว
ถึงแล้วเราถึงกันแล้ว
จะถึงบ้านแล้วอีก หน่อยเดียว
นี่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 คนนี้นี่ คนนี้นี่นักร้องนี่
นักร้องเสียงดีเลยเมื่อคืน
นักร้องเสียง นักร้องเสียงเพราะ
เล่นไปหนึ่งชั่วโมงกับการไม่ได้นอน
พี่ติ๊กคือทุกคนตอนนี้คือแบบยิ้มแย้มอะต่างจากวันที่เราพาพาแบบพาไปจริงๆอะเอาจริงๆนะเนี่ย
ใช่เห็นไหมนะฮะทุกคนบนรถเนี่ยนะฮะตัว ไม่เป็นไรเดี๋ยว มัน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 โดนอ่าเขาเรียกอะไรนะ สัญญาณ สัญญาณไม่โอเคนะครับปกติมาที่แถวนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชัดอาจจะอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูงทำให้ไฟฟ้าสถิต มันรบกวนสัญญาณไฟเอ้ยสัญญาณโทรศัพท์ได้เดี๋ยวไปถึงที่บ้านน้องนกสัญญาณจะดีขึ้นนะครับอีกนิดเดียวนิดเดียวลูกเพจจะเพิ่งหนีไปไหนนะฮะ ไหนๆมาแล้วก็มาส่งบ้านมาส่งน้องนกให้ถึง บันไดบ้านเลยกันแล้วกันนะฮะอีกนิดเดียวเนี่ยข้างหน้าจะถึงแล้ว ช่วงนี้สัญญาณจะไม่ดีนะครับลูกเพจทนหน่อยนะฮะอีกนิดเดียวถึงบ้านถึงบ้านน้องนกก็สัญญาณก็จะดีละนะครับ จะดีขึ้นจะดีขึ้น นะฮะไหนๆเราร่วม แสดงความยินดี กับน้องนกตั้งแต่ออกเดินทางไปหาคุณแม่จนกระทั่งเห็นน้องนก นะฮะได้ไหว้คุณแม่ได้หอมคุณแม่ได้กินข้าวคุณแม่นะฮะยังไงวันนี้ภารกิจนะฮะอยากให้ลูกเพจนั้น ร่วมแสดงความยินดีนะฮะแล้วก็ส่งน้องนกกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ไปด้วยกันนะครับทั้งทีมงานอีจันแล้วก็ลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะครับให้การสนับสนุนพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเรามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นภารกิจไหนก็แล้วแต่นะครับที่อีจันได้มีส่วนร่วมในสังคมเราก็ อยากจะให้ลูกเพจของเรานั้นได้ เขาเรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจได้รับบุญกุศล นะครับในทุกภารกิจที่ทางทีมงานอีจันได้ทำนะครับนั่นก็อยากจะให้ลูกเพจได้รับตรงนี้ไปด้วยนะครับก็ รับบรรยากาศความยินดีความดีใจความ ประทับใจนะฮะเห็นไหมฮะนี่บ้านกลางทุ่งนาครับ หลุมเยอะนะฮะ หลุมเยอะแค่ไหน All New Suzuki ERTIGA ก็ผ่านได้สบายนะฮะ <laughs> อันนี้เราไม่เชื่ออันนี้หลุมหลุมหลุมเป็นไงฮะ นะฮะไม่ใช่อุกกาบาตนะฮะปกติเป็นดินลูกรังก็อย่างเงี้ยฮะ ถึงแล้ว ฟ้าฟ้าบ
โอ้ยเจ้าบ้านมารับหน้า
ฟ้าบโอ้โหมี ฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะฮะ ลูกเพจ เป็นไงบ้าง
ดูวิวเลย
ดูอยู่นะ
โอ้โหดู
วิวสวยไหมวิวสวยไหมวิวบ้านน้องนกสวยไหม อ๋อนี่เป็นไง ถึงละถึงละถึงละ โอ้ยหอดแล้วเด้อหอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาส่งเขาเจ้าเรียบร้อยปลอดภัยครับปลอดภัยถึงบ้านแล้วมาเดี๋ยวพี่รับต่อนะครับ หมาอย่ากัดพี่นะ เอ้ยมาหอดแล้วมาหอดแล้ว มา เชิญเลยครับ มาเลยจ้ามาเลยจ้าโอ้ยใบเฟิร์นได้ของเล่นด้วยเนาะ ขออนุญาตใช้เล่นแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อกลับถึงบ้านเรียบร้อยอย่างปลอดภัยแล้วครับ ย่าเป็นไงได้ดูได้ดูไหมตอนแม่ลูกเขากอดกันได้ดูไหม ตอนแม่ลูกเขากอดกันได้ดูไหมได้ดูได้ดูในไลฟ์ไหม แล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ซึ้งเลยเหรอ เสีย เสีย เสียดาย ไม่ได้ไปด้วยเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพอดีเรามีแขกอีกสองคนนะฮะ <laughs> แต่ว่า มายายมาเอาเปิดเปิดให้ยายหน่อยให้ให้ยายได้ไปลงยืดเส้นยืดสายหน่อย
ดีใจมาก ขอบคุณหลายๆเลยรายการเนี่ย ดีมากนะ
เนาะ ดูดูได้ดูตอนไลฟ์เลยใช่ไหม
เออ
มาดูย้อนหลัง
เป็นไงเป็นไงอ๋อดูย้อนดูดูย้อนหลัง
ไปโรงเรียน
อ๋อ
ไปโรงเรียนคนนึง
เป็นไงคุณแม่ของน้องนกหน้าตายังเหมือนเดิมไหม
อ๋อ
โอ้ยมันสวยกว่าเก่าอ่ะ นึกว่ามันจะมาอยู่ซะแล้ว
อ่า
อ๋อ
โอ้สวยกว่าเก่า
อืม เออ ดีแล้ว เออ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ
จ้า
ไม่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ย
จ้า
ก็อยากพบจริงๆอะเนาะ
ครับ
อ่ะขอให้เจริญเจริญนะ
จ้า
จ้าจ้า
พาหลานมาส่ง ถึงบ้านปลอดภัยทุกคนแล้วนะย่านะ
จ้า
อืม
หลายๆ
จ้า ยายบอกขอบคุณหลายๆ
เป็นไงน้องนก หน้าแม่ ที่ยายบอกไปเหมือนกันเลยไหม
นี่
คิดไปเลยว่า
อันนี้คุณเอ่อคุณป้าแตนเดี๋ยวป้าแตนรอป้าแตนเป็นเคสต่อไปก็ติดรถมาด้วยเนาะ
อย่างนี้เลย ไหนเล่าให้ย่าฟัง
เดี๋ยวนะน้องแบงค์ด้วย
เล่าให้ย่าหน่อย
นะฮะ ก็พาให้ดูบรรยากาศนะฮะโอ้โหผมมาแล้วผมติดใจบ้านหลังนี้นะฮะ คือ โคกหนองนาโมเดลชัดๆเลยนี่ทุ่งนา ไง เป็นไงเป็นไง ลูกเพจเป็นไง บ้านน้องนกบรรยากาศดีไหมมีบ่อปลาด้วยนะนี่โอ้โห ก็ ต่อจากนี้นะครับ น้องนกเนี่ย นะฮะต่อจากนี้น้องนกก็ เรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้วฮะครอบครัวของเธอนะฮะหลังจากที่มีคำถามค้างคาใจมานานหลายปีนะครับวันนี้ได้พบคำตอบนะครับก็ ต้องขอบคุณ All New Suzuki ERTIGA นะครับ มารับ นะฮะแล้วก็มาส่ง ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะฮะแล้วก็เราดูแลอาหารการกินค่าที่พักต่างๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี All New Suzuki ERTIGA คันนี้ด้วยนะครับอีจันพาลูกเพจไปไหว้แม่ปลดล็อกอีกด้านของชีวิตภารกิจนี้สำเร็จ จบเรียบร้อยนะฮะขอบคุณมากๆเลย นะฮะ ก็เดี๋ยวให้น้องฟางคุย สัมภาษณ์หน่อยนึงนี่ นี่บ้านของน้องนกนะฮะ ข้างหลังนี่มีครับไปแอบดูบ้านเขาหน่อย ข้างหลังมี มี มีบ่อปลา มีบ่อปลาสองสามบ่อนู่นโอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี นะฮะ อยากตามหาแม่ให้แฟนค่ะครับส่งข้อมูลมาที่อีเตอร์อีจันเลยขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้ค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณลูกเพจเช่นเดียวกัน ที่ให้การสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับน่าอยู่มากๆค่ะขอบคุณครับ ข้าวงามอีหลีครับแถวนี้ข้าวสวยครับเขาอยู่ใกล้น้ำนะฮะน้ำท่า เอ่อเขาเรียกว่าน้ำดีเนาะแถวนี้เนาะนะครับ นี่ คือที่บ้านแบบ บรรยากาศแบบได้เลยอ่ะที่เนี่ยฮะลูกเพจ แม่สวยจริงๆสวยจริงๆ ท้องทุ่งนาสวยจริงๆ
ป้ามานั่งก่อนดิ
มานั่งพักก่อนป้ายายมา มาเข้ามาโลดเข้ามาโลด
นี่ไงลูก
นักร้องก็ร้องตลอดทางเลยร้องเพลงก็ตลอดทางเลยนักร้อง
ทั้งทาง
ไม่ค่อยเอาใคร เออปากปากเลยลูกนอนเลย เล่นไหม
เป็นไงได้ของเล่นมาก็โอ้โหมาแบ่งน้องเลยน้องหรือพี่เนี่ย
เนี่ยนั่งเงี้ย
ลองโทรเบอร์ไปก่อน
ป้านั่งเนี่ย
โทรหาแม่เหรอ
จะโทรหาแม่ให้คุยกับคุณย่า
อ๋อโทรหาแม่ว่าแม่หนูถึงแล้วหนูฮอดบ้านแล้ว
ลองส่ง
ซูซูกิมาส่งถึงบ้านแล้วแม่บอกโทรหาบอกแม่เลยโทรบอกแม่เลย
เขาจะปิด เครื่องชาร์จแบตหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
เหรอโทรเบอร์เลยโทรเบอร์เลย
เขาชอบปิดเครื่องด้วย
โทรศัพท์เขาเสีย
ลูกไอ้รอดไป
รถไหน อ๋อไอ้นั่นน่ะเหนือ
ไปไหนลูกไปไหนตาป่ะ ตาไหม
อ๋อบ้านแอตติกเองไม่ต้องเกรงใจ <laughs> ครับครับครับเข้ามาเลยครับอย่านั่งเต็มเต็มที่ตามสบายบ้านผมเอง บ้านผมเอง
อ่า
บ้านผมเองบ้านผมเองโอ้ยบ้านสวยเนาะ
คุยกับหลานชายเขาดีกว่า
นี่
เขาอยากคุยกับหลานชายเขา
อ๋อน้องน้องบิน
น้องน้องบินน้องบิน
ไม่รู้ทำงานหรือเปล่า
ป้าแตนเหนื่อยไหมนั่งรถมา
เมื่อคืนได้โทรหาน้องบิน
ไม่เนาะ
เช้าก็โทร
อ่าอ่า
เขาว่าไงบ้าง
นะฮะป้าแตนเป็นเคสต่อไปที่เราจะลงไปช่วยเหลือตามหาคนหายนะครับ เนาะนะไปตามหาคนหายเดี๋ยวเราติดตามว่าเคส เคสที่เราพามาด้วยนะครับเนี่ยป้าแตนนั่งอยู่นี่นะฮะต้องบอกไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องนกนะฮะแต่ว่าเราเดินทางมาด้วยกันเพราะว่าเราจะ ไป ช่วยนะครับในเคสต่อไปของอีเต้ยอีจันเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้อีเต้ยมาในพื้นที่ นะฮะก็จะพาแม่แตนเนาะแม่แตนเนาะ ไปตามหาคนคนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอ นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอพี่จันมาด้วยแล้วก็น้องเต้ยมาด้วย นะฮะ แม่โทรไม่ติดบ่
ไม่ปิด
แม่ปิดเครื่อง แม่ชาร์จแบต แม่น่าจะชอบปิดเครื่องชาร์จแบต
ทีนี้ก็สบายใจ
ขออภัยเมื่อกี้อยู่ในบ้านสัญญาณไม่ดีนะฮะสัญญาณไม่ดีต้องขออภัยด้วย นะฮะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวผม ก็จบภารกิจละนะฮะบ้านสะอาดน่าอยู่ครับบ้านสะอาดน่าอยู่ ก็ผมขอเดินมาสัมผัสทุ่งนาหน่อยแล้วก็เดี๋ยว ก็จะหยุดไลฟ์เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปดูมันเข้าเข้าไปในบ้านแล้ว สัญญาณไม่ดีนะฮะต้องขอเดินออกมาใน ที่โล่งๆหน่อย ก็ขอบคุณลูกเพจมากๆนะครับที่ติดตามโครงการดีๆของพวกเรานะฮะอีจันพาลูกเพจไปไหว้แม่โดยรถยนต์ All New Suzuki ERTIGA คันที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มีทีมงานที่คอย support พวกเรา นะฮะแล้วก็ขอบคุณอีเตอร์อีจันนะครับที่ตามหาแม่น้องจนเจอจนกระทั่งให้ จนกระทั่งทำให้ภารกิจ พาลูกเพจไปไหว้แม่เนี่ยสำเร็จนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ เรา เมื่อเมื่อวานก่อนเนาะวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองเช้านะครับเราก็รับน้องนกออกจากที่บ้านหลังนี้ไป ไหว้คุณแม่ที่คลองหลวงนะครับทุกคนคงเห็นภาพบรรยากาศ ที่อิ่มอกอิ่มใจน่าประทับใจนะครับ ชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอ พลัดพรากจากแม่ ตั้งแต่ตอนเธออายุได้สองขวบ นะฮะวันนี้ความฝันของเธอเป็นจริงแล้ว อยากจะกราบแม่อยากจะไหว้แม่ในวันแม่นะครับวันนี้เราทำให้เธอแล้วให้เธอให้ฝันของเธอนั้น เป็นความจริงขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันไม่นานมากนะครับ หนึ่งคืนนะฮะเราก็เปิดห้องเปิดโรงแรมให้แม่ลูกได้อยู่ด้วยกันนะครับแม้จะเป็นเวลาสั้นๆนะแต่น้องนกก็บอกว่า สิ่งที่ขาดหายไปยี่สิบสามปีเขาบอกว่าน้องนกบอกว่าได้กลับคืนมาแล้วนะครับสิ่งที่ขาดหายไปยี่สิบสามปีนะครับน้องนกบอกว่าเขาได้กลับคืนมาแล้ว เขาฝากขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ให้กำลังใจ เขาด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆก็เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางเข้าเมืองพิษณุโลกต่อนะครับเพื่อที่จะ ไป พักเอาแรงนอนพักเอาแรงแล้วก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับที่ให้ สามต่อ เดี๋ยวจะเดินไปเดินไปก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับที่ ให้ ได้ตามหากันเดี๋ยวรอทาง อีเตอร์อีจันเขาลงมานะครับแต่ว่าผมก็จะไปนอนรอพักเอาแรง ครับพี่ ชนะสุการนะฮะอ๋อครับครับสวัสดีด้วยครับพี่นะฮะสวัสดีด้วย เดินทางปลอดภัยครับปลอดภัยขอบคุณมากๆนะครับบรรยากาศที่นี่ดีมาก สูดเอาโซนบรรยากาศกลางทุ่งนา เผื่อลูกเพจแล้วนะครับนะฮะใครที่อยู่ในเมืองนะฮะอาจจะ ไม่ค่อยได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ผมก็ขอเก็บเกี่ยวบรรยากาศ หลังบ้านน้องนกนี่แหละนะครับเผื่อลูกเพจละเรียบร้อยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับหลายคนเข้ามา ทักทายกันให้กำลังใจกันนะฮะเราก็ดีใจที่มีลูกเพจอยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็ได้รับความเมตตาจากลูกเพจคอยให้กำลังใจนะครับทำให้ภารกิจต่างๆที่เราทำนะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างเช่นภารกิจนี้นะครับอีจันพาลูกเพจกลับบ้านโดยรถยนต์ All New Suzuki ERTIGA สูตรเก็บไว้ได้หลายครับพี่ติ๊กครับครับครับเรียบร้อยแล้วครับก็โอ้อิจฉาทั้งนี้เนาะทั้งอีสานเขาบ่งามปานนี้เด้ทั้งอีสานแรงเด้นี่มาเบิ่งน้ำมาเบิ่งเขาบ้านเพิ่นนี่นี่พามาเบิ่งพามาเบิ่งนี่ครับทั้งบ้านเพิ่นมีน้ำแซ่เขาเห็นบ่นี่นะครับเนี่ยครับข้าวสวยมากนะครับโอ้ระบบชลประทานคือเมื่อกี้ผมเห็นคลองส่งน้ำน้ำเนี่ยเยอะเลยนะครับระบบชลประทานที่นี่ผมว่าโอเคมากนะฮะพิษณุโลกอำเภอวังทองนะครับนี่ดูข้าวของชาวบ้านเขียวขจีรอวันข้าวตั้งท้องออกรวงเก็บเกี่ยวนะครับมาเบิ่งเอาพี่น้องทั้งอีสานเอ้ยนะครับทั้งอีสานเป็นยังไงเขางามจังสี่บ่หืมทั้งอีสานเขาแห่งไปมาเบิ่งทั้งพิษณุโลกเด้อนะครับพี่น้องเอ้ยนะฮะเห็นบ่นี่เขาเพิ่นงามงามมีน้ำแซ่เขาพร้อมว่างเดือนที่แล้วผมลงไปสุรินทร์บอกเห็นถ้าเขาแห้งนะฮะผู้ลางคนบอกว่าโอ้ข้าวแห้งแล้วมีแต่หญ้าเขาตัดใจตัดทิ้งเลยทางอีสานนะครับบางพื้นที่เนาะบ่มีน้ำเลยจ้าโอ้ทางบ้านเขาบ่ค่อยมีน้ำเนาะนะครับแต่ว่าทางเพิ่นตี้เขางามเนาะเจ้าว่าว่าเอื้อยเขาย่างงามเลยนี่แถวบ้านหาดแล้งฝนเพิ่งตกค่ะบ้านหาดไหนครับบ้านหาดจังหวัดอะไรครับอุบลบ่อยู่ไสอยู่บ้านไหนบ้านหาดบ้านใดบ้านหาดจังหวัดใดครับบ้านหาดนี่ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ลูกเพจเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปพูดคุยกับน้องนกต่อกับภารกิจที่เสร็จสิ้นถามความรู้สึกของน้องว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทีมงานดูแลดีไหมนะครับรถยนต์ All New Suzuki ERTIGA นั่งสบายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถามเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปผลิตเป็นคลิปฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปอีจันพาลูกเพจกลับบ้านด้วยเร็วๆนี้นะครับฝากลูกเพจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มีแล้วจ้าอ๋อร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดมีน้ำหรอวะครับ ร้อยเอ็ดมีน้ำแล้วดีใจน้ำเด้อครับทั้งร้อยเอ็ดนะก็ได้ นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศที่ พระอาทิตย์ ด้านหลัง เห็นแสงสีทองไหมครับพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นะครับผมอยู่ที่บ้านของน้องนกครับบ้านคลองแร่ตำบลหนองพระอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกลาไปด้วย ภาพทิวทัศน์ นะครับทุ่งนาสีเขียวขจี ด้านหลังพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับก็เอาภาพนี้นะครับส่งลูกเพจ ตอนเย็นก็แล้วกันนะครับขอบคุณด้วย นะครับสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจตั้งแต่วันไปจนถึงวันที่กลับมาส่งน้องนกถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ ลาไปก่อนนะครับ กำลังตกจากบึงกาฬโอ้ครับครับครับน้องบัวแรงน้องบัว น้องบัวล้ำแรงจ้าอ๋อครับโอเค ลาไปด้วยภาพบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวขจีสวยงามนะครับงามอีหลีงามยางแหงเลยสวัสดีนะครับลูกเพจครับสวัสดีครับจังพอกันไหมเด้อนะครับในคลิปหนาในไหลหนา ฝากติดตามทีมงานผมแน่นะครับเพจอีจันครับ แล้วก็จังพอกันกับแอดติกไมเด้อครับเด้อสวัสดีครับ